สบายดีตอนแลงๆเนาะ มื้อนี้มานาสาวนุ่นกับผัวเพิ่นดกกล้าอยู่ <laughs> เห็นกล้องแล้วฟ้าวดกคือหยังนี่ เบิ่งติน่ะ ได้จักมัด โอ้ กำลังได้กล้าสี่มัด
กล้ากะดกง่าย
เจอพลังกระท่อมเข้าไปดกดีปานหยัง <laughs> อีหยังคือหันก้นให้กล้องอันนี้ โอ้
พลังใบเหรอ
ตายแล้ว อายเขาเด้ หันก้นใส่กล้อง
ดกกล้ากะกองก้นเนาะ ดำนายังกองก้น โอ้ย ตายเติงอ่ะ
ฟ้าวพากันมาหลกน่
ะ ฟ้าวพากันมาหลก อย่าสิไปนี่ได้คนเด้อ บ่คือคนอื่นให้เด้อ
มึงเสียกัน กูบ่ มันกูบ่หลก มึงอาย ม่วนแม่กูได้อยู่ หลกแม่ คันว่าหลกบ่ได้ยาก หลกแม่ 200 คันหลกหลายจังบ่ยาก
200 เส้นเนาะ
คัน 200 เส้นสิได้บ่คิดเขา
หลก หลก มื้อแลงแม่มึงเสียเงินไปซื้อใบกระท่อม
ตัวละหมาก
สิได้เฮ็ดตอก
กบนี่จะกูจะไป
ตอกมัดกล้าใช่ไหม บ่มีวะ โอ้ เอามัดเป็นซะวะ คือมันหว่านกล้าห่างแท้
สิมัดกล้าเว้ย กูสิไปรบ
ฝนมันดินนะ ตายเลยเว้ย เฮ็ดจนตายใช่ไหม
พากันจอดรถไปฟากห้วยพุ้นนะ ย่างลงมาบ่ลุกปวดหัวเข่า โอ้ยว่ะ
ค่อยลกเด้อ ค่อยลก มันขาดเด้อ บ่ฮู้เฮ็ดเด้อ ลกแกงมือเลยติ ตามัน
โอ้ย นะเปล่า โอ้ ตายเด้ออยู่
ฝากแชร์ ฝากติดตามเลยเด้อ
ไคอยู่มันดกง่ายเนาะ มันพอปุ๋ยเหรอ
เจ้าลงเดี๋ยวจะกระส่งไปอันนี้ที่ระเบิง
โอ้ย กบ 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 กบ
กบข่อยนี่ นั่น ขาเดียว
พุ้น พุ้น เข้าไปในพุ้น อ่ะ
ข่อยหาขา
เอามา
พุ้นอยู่พุ้นตัวหนึ่ง
ใช่
ยังบ่ได้ส่ง
พระเจ้าเลย
เสียเพชรจะได้ไหมตัวเดียว
โอ้ กองโกสัตว์
เฮ็ดหยังกิน ฮะ
ข้อยจะว่าของมาดกกล้าให้เจ้าหันเมือไปเฮ็ดเป็ด
แล้วให้มาจับเป็ด มาก้อยกินมื้อแลง
เฮ็ดกล้ามบ่
แม่น
เติมกองโกสัตว์
พ่อเฒ่าเจ้าอยาก
ให้เจ้ามาเฮ็ดเลือดกล้า
เบิ่งแม่
ดกกล้าซอยเจ้า ให้เจ้าเขา
แม่ไข่ดกกล้า
แม่ไข่ดกกล้า ไก่แม่ไข่ดกกล้า
ດກ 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 ຫາກົບນະ.
ໃຫ້ແມ່ໄກ່ດກກາ
ມັນຊິອອກລູກຄາຕະກ້າໄດ້ບັດນີ້.
ອັນນີ້ຄວນນຸ່ນທ້າຍ ຫຼືວ່າໄປແຕ່ງທ້ອງບໍ່ໄດ້ອອກລູກ.
ຜູ້ໃດ?
ມີຄຳວ່າກຳຢູ່ບໍ່?
ຜູ້ໃດ?
ໄວ້ນອນນີ້ນະ ລະເວົ້າຢູ່.
ອອກຢູ່ຊິດາ
ຄອນເວົ້ານີ້ນະ.
ອອກຢູ່ຊິດາ.
ອອກຢູ່ໝ່ອງແຕ່ງທ້ອງທີ່ບໍ່ໄດ້ງານກຳຢູ່ພຸ້ນ.
ແຕ່ງທ້ອງຢູ່ໃສບະ?
ມືດຽວ.
ຢ່າໜິງ.
ສອງໜຸ່ມພະລັງໃບ <laughs> ຝາວພາກັນນົກເລີຍ.
ແຕ່ງທ້ອງບໍ່ໄດ້ອອກເລີຍ.
ກໍເຈັບຢູ່ ອັນນີ້ເຂົາຢາກອອກງ່າຍ
ໆ. ບັນຍາກາດຄັກຂະໜາດ.
ໂອ້ ເບິ່ງມັນລະ ໂອ້ ຫາງຄືດິນຢູ່ເນາະ.
ເອີ ເຕະໃສ່ໂລດ ເຕະໃສ່.
ຄັນເຕະໃສ່ກູມຶງເຈັບ. ບັກຫ່າເຕີງມັນກວນຕີນກູອີ່ຫຼີເວີຍ.
ເອົ້າ ກູມີຫຼັກຖານຢູ່ເດ້ນີ້.
ແລ້ວລະສະໝໍ ບໍ່
ມີໃສ່ເຮີ້ຍ.
ເພາະມັນສາມແນວລະສະໝໍ ຮະ?
ຍັງຄົນນ້ອງເລີຍໃຫ້ເລີຍພວກເພິ່ນ.
ຂອງເຈົ້າລະສາມແຄ່ດຽວ ນີ້ຊິແຄ່ໃດ ແຕ່ຍິ້ມຫົວພຸ້ນ.
ລົກງ່າຍບໍ່? ຮະ?
ງ່າຍຢູ່.
ລົກງ່າຍ.
ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງລົກດອກ ເມື່ອເຈົ້າບໍ່ໄດ້ລົກ ຄັນຊິເຈັບແອວໂລດ.
ບໍ່ມີຂາຕັ້ງກ້ອງ ໂອ້ ເຕະເຂົ້າໄປຫຍັງໃນປ່າກ້າ ແທນທີ່ຊິເຕະໄປທາງຫຼັງພຸ້ນ. ສຽງເດັກນ້ອຍວະ.
ແມ່ ສຽງບັກດິນດິຫະ.
ປານນັ້ນວ່າດົກກະຍາກ ອາຍທະ ອັນນີ້ ອາຍທະເຕີງ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ເຫັນກະແຕ່ນັ້ນນະເຕີງອ່ະ ຈັບແນວໜຶ່ງກໍຂາດ ຈັບແນວໜຶ່ງກໍຂາດ ລົກຍາກອີ່ຫຼີ.
ມັນຍັງໜ້ອຍຢູ່ເນາະກາ.
ໂອ້ຍ ພໍດີລົກແຫຼະ ເອີ ມັນອັນນີ້ຄຸຍຊື່
ໆ ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໄປໃຫ້ເຂົາເຕະໃສ່ແລ້ວກໍວ່າ ອັນວ່າຢູ່ຄືບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອ ມີຫຍັງແຕ່ອັນຢືນເບິ່ງເຂົາ.
ໄປຟ້າວລົກ ຟ້າວລົກ ໄອ້ທຸ່ງຟ້າວເມືອເຮັດກິນ.
ໂອ້ຍ ຈະຊິມາຖ່າຍກິນນຳຂ້ອຍໄດ້ ວຽກຂ້ອຍຍັງຄົນໜາຢູ່ພີ້.
ນັ່ງຫຍັງເລີຍ
ງົວຄວາຍງົວເປັດໄກ່.
ກໍເມືອເຮັດໄດ້ແລ້ວ
ວ້າຍ ຍັງໄດ້ຂາກະປອກກະປູຢູ່ເມື່ອອີພໍ່ເຮັດເດ້.
ລາວບໍ່ຢູ່ ລາວບໍ່ທັນມາຢູ່ນະຫະ.
ບໍ່ທັນໃຫ້ຂາກະປູໄດ້ທຸ່ງ ເຂົາວ່າໃຫ້ສາມແລ້ວຈັ່ງຂາ.
ວ້າຍ ຊຸມສາມແລ້ວນີ້ ຢ້ານຝົນຢູ່ນຳມານີ້ ວ່າມັນເປັນກຳຢູ່.
ຂ້ອຍນີ້
ເອົາເປົານີ້
ເວົ້າມາກໍໃສ່ນ້ຳຈັກບ່ວງ ເຮັດຜ້າ
ເຮັດບໍ່ເປັນຊະບໍ່?
ກໍຄວບ
ຫາຈົກກົ້ນໃສ່ກ້ອງ. <laughs> ໂອ້ຍນ້ອງ ກ້າໃນມືມັນຊິຫ່ຽວເລີຍນະ.
ຫ່ຽວກໍຢ່າງມັນ.
ບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອ.
เออกูจับเมื่อแล้วก็สิบอกของหานปาดอยู่บ่ได้
บ่
ไผสิกล้าเฮ็ด
เนี่ย เป็นเลือดแก้เลย
ไปยังว่าสิป่าเฮ็ดซอยจะเขามาเฮ็ดนำกัน แล้วปอแล้วมาขายของใส่
ว่าฝนตกบ่น่ะทางน่ะ ฝนตกแล้วน่ะ ตกเป็นยอมๆ
มึงนึงโต๊ะกับกูอยู่
แต่ตะกี้คือว่าอยู่นี่ผีดี <laughs> ผีดอกดีแต่ตะกี้ <laughs> อยู่แถวนี้คือว่าตะกี้ผีดอกดีนะเดี๋ยวนี้ไปทางไหนเบิดล่ะ เออ
ใหญ่เมื่ออยู่ว่านี่มันบ่เงียบบ่เหงา
มาพระไตเขียดกับอันย่านตั้งแต่ผีดอกแถวนี้
มันตาดีคือหยังนี่ เขาว่าบนขั้ว
เขาหนวกหูแบะจ้ะมั้งเห็นจะดูได้เลยอ่ะหนีสัตว์
พี่น้ำกาดเหรอ
เออ ตะกี้ว่าแถวนี้เนาะหนองเป็นตะยานมาซะ
มันเป็นป่า
จะควายขี่
ขี่ผู้ใด
ขี่ควายดีแหละ
โอ้
ปวดขี้เนี่ย
มาหาเราใส่กอกอายเขา
คะแนนมองสีดัง
ขี่เลยก็กันยักล่างกันไปเหี่ยวเสนาหารตัวสุดท้ายแต่กระสอบอ่ะไอ้น้องก็มีกล่อง เหี่ยวใส่
เขาเสียไปโพสต์ต้องเฟซ ตามหา
ตามไม้ก็ใส่เงิน ก็กำลังนี่สิอยู่เลย แล้วเติงเนาะ
โอ้ เตะกาทางหนึ่งคือมาส่งมาทางหนึ่ง
ก็สินั่งนี่คือไปเกี่ยวหมูไป
ปกติปะเลยเว้ย
สิไป
เขามึงมาเนี่ยกูจังบ่อยากเฮ็ดเวียก
มันขาน
มึงก็บ่เห็นแต่แหลกอยู่เป็นบ่
เนี่ยว่าตาหน่อยโอ้ยมันเพาะตาหน่อย
โอ้ยมันคือสิอันนี้มันสิตายอยู่บ่นี่กบนี่มันสิตายอยู่บ่นะ
มันก็ตาย
อืม โอ้น่าสิบ่ตายแล้ววะ
โอ้ บ่เคยดิ
เบิ่งสิไปดกกา
โอ้ทีมกบลงน้ำว่ะ บ่
ซาเพิ่นให้มันเบิ่งเอาเขาปล่อยมันกูซื้อกระแดมมากินโดด
ไม่ได้มีหยัง
เออเมื่อโดดแม่สิบอกหรอก แต่ว่าเอาร้านนี้ดีได้
กระเล่มมัน ไปตอนตลาดออกจากเพื่อนไปเขาใต้รับเลย ลูกซ่าไอ้จับ
พี่เติงฉันเมื่อก่อนนะคะ
เออตลาด
พวกเขาจะโทรมาให้ไปซื้อพัก
เฮ็ดช่องโตนะ
พวกกาน้ำจะเอาบ่นี่เบิ่งมันคือเอากาไปถิ่มเหมือนกันเดียว
โอ้ยตัวเดียวกินมาเบิดให้ตัวเดียว
นกกานี่คือมากองกดนะ
เนาะ
ฟังได้
นางลกบ่
เคยดกกะ
เติงกินข้าวอะไรจังเมื่อมาเติงเนาะเว้ย
โอ้ยมันดกง่ายอยู่ด้วยล่ะ
มีอาการดกไง
มันพ่อปุ๋ยเหรอ
มีกินบ่สิเลี้ยง
เสียดายว่าน้ำน้อยเนี่ย
คือหยาบ่
โอ้ยอย่างนี้บ่กัด
เขาสิเลี้ยงเบี้ยดอกมาแดงหั่นน่ะเป่าโดโก
อีดีเนี่ย
บ่มีตบมือเหรอ
ดูเฮ็ดให้มันมือผู้ดีแดงดำโลดมือเลย เขาบ่เอามาเนาะบ่คิดว่าสิได้มาโลกาเนาะ
เอาไปไว้หม่องใหม่เด้อ เอิ้นเขามาอันดกกาซอยเนี่ยทุก
เตอเตอมา
ตามอัน คลิปอีหยัง
ชวนมากินนำกัน
ไผ
เสียเตอ
เอาบ่กิน
ฮะ
เอาบ่กิน
กินเฮ็ด
โอ้
ก็เอื้อเขา
บ่ได้เตะดอก อีเปื้อนกูเบิด
ปะอะไรแหละผมอยากคุยได้ไหมจะพออยู่
ไปดำแถวใดบัดนี้
มันได้
สามที่
สามซื่อ
สามแป๊บอย่างนี้
แทนที่สิพากันดกทั้งหิมออก เขาเลยมีหม่องเตะ
จอกับปันขึ้นมือ
ดกไปดกมาปวดดกเลย
ไผด่า สิได้เคยตองมัดกะเจ้า
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
อ้าว ตัวมะกะคือขนาดนี้มัน
โยนไปไหน
โยนลงนี่เด้
โยนให้มึงตอนมาทำอิฐอันนี้
มันเบิด
ว่าอะไรกำลังมาได้สี่หาอันเบิดเด้ พอมื้อนึงนี่เห็นกินมีเสียนี่บ่
กูได้เตะขี้ดินใส่เสือก็บ่ได้เปื้อนเลย
นี่เด้ นี่เด้ ผู้เตะใส่ นี่เด้ตอกนี่ โอ้
โอ้ เท่านั้นหา จังได้อยู่
ได้นะ
จังว่าหั่นแหละ
โยนไปใส่เติม
ใจเอาร้านเด้อ
นี่เด้ พวกนี่ นี่ นี่ เอาคลิปเอา
นี่
ผู้กองแล้วเนาะ
บ่เป็นของข่อยแน่เนาะ ข่อยกำลังดู ของผู้ใดกำเดียวเนี่ย
เอาใส่กำเดียว
กำเดียว
โอ้ ขาดคิวเจ้าของนะ
อ้าย บรรยากาศยามแลง
นี่มาลกทางนี้ออก แล้วเขาเลยมีหม่องเตะเนี่ย เออ ลกไปโลดซะ
เตะแล้วนะ เตะใส่แล้วนะ เตะสิ
แฮงเมื่อยแฮงหิวแล้วแบบนี้
ดูเขาเหรอ ดูขอบมือนี่
โอ้ กินบ่ลง
อันนั้นบ่ จะต้มจืดบ่เลย โอ้ ต้มต้นน้ำซื่อ
จืดอีดี อู้ แมงมุมใหญ่แต่ว่าเด็กเอาแมงมุมมาเด้
สิออกคืนแล้วว่ามันนัว
จักเด็กจะเป็นจักโมงละ
ก็ต้มมันจืดมันสิ ต้มมันมีหยังใส่
เขาก็ใส่ให้มันนัวแน่น่ะนู่น
เชื่อสดไป
ว่ามันจืดก็สิจืดอีดี
แต่ว่าตัวแบบมันซื้ออยู่ว่าเด็ก
หึ หวดอะไรทุ่งละ
แม่เราคือบ่ว่าจะได้
แม่มึงกินบ่ลือ บ่จักตีอีหยังว่าจะมีให้กิน
หนักกว่าบ่มีเลย
อ้าวบ่มีหวะ
หมดหนักเลย
ลกถ้ามันมีหนามติ
ฮะ
ปล่อยลงเลยที่
ลกถ้ามันมีหนามก่อนที่จังไป
เออลกหมองมีน้ำก่อนมันนู่นทั้งกลาง
ผีมาผี
ทั้งนั้นมันสิร้ายได้เบิดละ
หนามือ
นี่ นี่ นี่
ก้มไล่กับหนามือเริ่มเทาแล้วบ่
มันเป็นเถาซ้ำหนึ่งเดี๋ยวได้
เลือดมันรอเลี้ยงสมองบ่ทัน มันเกิดการทับเลยมันเป็น
เพิ่นฟังได้เพิ่นเด็กเมียแพทย์มาก่อนจะต้องฟังด็อกเตอร์พึ่งนะ
อาจจะไม่เวลาเอานั่งย่อลูก
เฮ้ยจะต้องฟังด็อกเตอร์พึ่งเพิ่นเคยได้เมียแพทย์เมียหมอมาบ่จักเบิดได้หา
ต้องจะนั่งทับจนเลือดมันรอเลี้ยงบ่เลี้ยงสมองบ่ทัน
โทรศัพท์กูตัดแต่ว่าจักมัน มาดจักกำเลย
เดี๋ยวแต่ใส่เดี๋ยวนะเขาบ่เบาได้เดี๋ยวนะ
โอ้
ตามกำมันก็มันบ่ได้
ไผบอกจักตอกสาร ของผู้ใดนี่ เอ้า
โอ้ย มันก็ทอบเนี่ย ตาม
ตามนี่เด้ เฮาบ่ได้
กูถอบกล้างามกว่าหมู่แม่นบ่เนาะ
ได้ก็ได้นะ เขาบ่ได้สู้ไปฟัง ว่าแต่มันดำเลย
ก็คิดว่ากูถ่าสู กูถ่ากินกาแฟจนเหลืองเลยแล้วเหรอ กำลังเงี้ยไปแล้วมึงหนึ่ง
ผู้ใด
เด้ คิดทำคิด
ใครแต่มันบ่แดดเนาะ
ไปก็ได้ก็ลืม แล้วไปเอาก็ลืมหัว เทื่อที่สามตรง
สิเตะไปทางใดบัดนี้ บ่เตะ
อะไรลำเซ่ โอ้ ย่างเลาะหิมทาง
หนทางสิล่ะ
โทรศัพท์ก็สิเปียก ก็ลงป่า
หนทางสิล่ะ
ทางหิมทาง
ถอบกล้ากับบ่เพียง
ประมาณงามกว่านะ
มันก็ไปแก้เอาคือเก่าเหรอ สอนวิธีมัดกล้าไหมเอา
มัดแต่มันตั้งอยู่
ไปไป
มัดจะได้ก็ได้ ลกมาเติมป้ายทุ่งนะเต๊ะ
เออ หยุมขึ้นมาแบบนี้ แล้วยังย้องก็ดึงถิ่มจักหน่อย เอาไปเบิดโด ใส่หม่องถอบกล้าบัดนี้
มันขอไปเดิน จะได้ก็ได้ง่ายๆ สบายๆ ຄັນບໍ່ໄດ້ຜົວຜູ້ດີມັດກ້າບໍ່ເປັນ.
ມັນບໍ່ກ່ຽວດອກ ຜູ້ເຂົາບໍ່ໄລ່ເຂົາຍັງມັດເປັນ.
ຂ້ອຍນີ້ ເຂົາເວົ້າຂ້ອຍນີ້.
ຫຍັງກັບຜົວສອນໝົດນະ.
ຄົງຈະເຖົ້າເນາະ ຂ້ອຍເດັກນ້ອຍເນາະ. ເຈົ້າແຕ່ວ່າສອນຂ້ອຍເນາະ. ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນເຖິງ 15 ຢູ່ ຈະໂດດຊິ 40.
ອີຫຍັງ ບໍ່ທັນເຖິງ 15 ອີກຄັ້ງວະ.
ເພິ່ນລະ 40 ເຮົາກຳລັງ 12 13 ປີເນາະ.
ອີຫຍັງຄືມັດສູງແທ້?
ຈັກແຫຼະ ກໍຍັງວ່າມັດບໍ່ເປັນ ກໍຍັງວ່າ.